สวัสดีค่ะ งาน ดี ไอ วาย วันนี้นะคะ เราจะมาทำของขวัญจากลูกอมฮาร์ทบีทลูกอมสื่อรักรูปหัวใจค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนสามารถทำได้ เราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ใช้ลูกอมฮาร์ทบีทเป็นลูกอมสื่อรักรูปหัวใจนะคะ ที่จะมอบให้กับเพื่อนๆ หรือทำเป็นของที่ระลึกค่ะ ใช้กระดาษแข็งค่ะ อันนี้เป็นกระดาษโปสเตอร์สีแล้วก็ถุงแก้วนะคะ โบสำหรับตกแต่งหรือริบบิ้นเชือกอะไรก็ได้ มีกรรไกรไม้ตะเกียบค่ะ ตะเกียบแบบใช้แล้วทิ้งนะคะ ปืนยิงกาวเม็ดโฟมค่ะ เม็ดโฟมใช้สีอะไรก็ได้นะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ต่อไปเราจะทำแบบนี้นะคะ ครูเค้กใช้กรรไกรฟันหยักทำสีแดงให้ดูแล้วอันอื่นๆเป็นกรรไกรแบบตัดธรรมดาค่ะ ทุกคนสามารถทำตามได้เลย ทำออกมาก็สวยเหมือนกันนะคะ มาลองดูค่ะ กระดาษแข็งนะคะ ชอบสีอะไรก็หาซื้อสีนั้นมา เป็นกระดาษโปสเตอร์สีสันสดใสค่ะ ตัดเป็นรูปหัวใจจะวาดก่อนก็ได้นะคะ ให้หัวใจพอดีกับซองที่เรามี หลังจากนั้นเราก็จะนำลูกอมมาตกแต่ง ใครอยากเขียนข้อความใส่ก็เขียนได้นะคะ ใช้ปืนกาวยึดลูกอมไว้เพื่อเก็บความเรียบร้อย ถ้าใครไม่มีก็ใช้เทปใสยึดเอาไว้ได้ค่ะ ใส่ สองถึงสาม ลูกแล้วแต่เราเลยนะคะ ใครจะใส่หนึ่งลูกก็จะมีพื้นที่เขียนข้อความด้วย ตะเกียบ แล้วก็ใส่กาวลงไปนะคะ แล้วก็ติดไปด้านหลังแบบนี้ให้แน่นเลยค่ะ ไม่ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ หลังจากนั้นพอเราใส่ถุงเสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วยเม็ดโฟม ใครมีลูกปัดก็ใส่ลูกปัดอย่างอื่นได้ หรือเม็ดกระดุม หรือหินสีนะคะ หรือกระดาษเล็กๆ เราก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ นำมาตกแต่งก็ได้นะคะ ผูกโบให้สวยงามนะคะ ครูเค้กเป็นไอเดียนะคะ เริ่มต้นแล้วก็ทุกคนสามารถที่จะนำไป ดี ไอ วาย หรือว่าไปต่อเติมตกแต่งเองได้ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้ของขวัญลูกอมที่น่ารักน่ารักนะคะ สำหรับมอบเป็นของขวัญเนื่องในโอกาสต่างๆ เป็นของที่ระลึก หรือเป็นของชำร่วย หรือใครสามารถทำขายในช่วงเทศกาลนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าจะมีไอเดียเพิ่มเติมใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ